สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมุมแฟน แมนยูนะครับ Daily Update วันนี้ครับ ผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้ เราชนะก็จริงแต่ก็ไม่ได้ส่งผลดีกับเราเท่าไหร่นะครับ เพราะสุดท้ายแล้วเราจบที่ 2 ของกลุ่มในศึกยูโรป้าลีก โดยจะต้องไปเล่นรอบ Playoff ครับกับทีมที่ตกลงมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อย่างที่บอกไปในคลิปคุยก่อนเกมหรือคลิป preview match นะฮะ ว่าเราต้องชนะ 2 ลูกขึ้นไปเท่านั้น แต่เราทำได้เพียงชนะเรอัลโซเซดัดเพียง 1 ลูกครับ ก็ต้องยอมรับในจุดนี้และรอลุ้นจับฉลากครับ ว่าจะได้เจอทีมไหนอีกที ก่อนมาดูว่าเรามีสิทธิ์เจอทีมอะไรบ้าง ผมขออนุญาตพูดถึงเกมเมื่อคืนก่อนเลยแล้วกันครับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดบุกชนะเรอัลโซเซดัดไปได้ 1-0 ครับ โดยได้ประตูจากอเรฮันโด กานาโช ที่นัดนี้เป็นอีกหนึ่งนัดครับที่ผลงานของเจ้าตัวค่อนข้างดี โดยทำประตูได้จากแอสซิสต์ของไอดอลของเขาอย่างคริสเตียโน โรนัลโดอีกด้วย แต่ปัญหาในเกมนี้ก็คือการครองเกมของทีมเรา อย่างที่บอกว่าเราต้องการ 2 ลูก แต่เราทำได้ลูกเดียว ปัญหาหลักๆที่ผมดูแล้วผมรู้สึกเลยว่า เราไม่สามารถครองเกมได้ขนาดนั้น โอเค ครึ่งแรกเนี่ยดูสูสีครับ ถึงแม้เจ้าบ้านจะบุกใส่เราก่อนในช่วงต้นเกม แต่พอเราตั้งเกมได้เราได้ประตูขึ้นนำเราก็ดูมีโอกาสในการเข้าทำบ้าง แต่ก็ถือว่าน้อยกว่าปกติ สำหรับผมครึ่งแรกก็ถือว่าพอรับได้นะครับ แต่พอครึ่งหลังเท่านั้นแหละ ทีมเราดูเล่นได้ไม่เหมือนกับทีมเราในช่วงนัดก่อนๆเลยนะฮะ เราไม่สามารถครองเกมได้ เราต่อบอลกัน ลำเลียงบอลเข้าไปในถึงระยะกรอบเขตโทษของศัตรูไม่ค่อยได้เลยครับ โอกาสยิงก็ค่อนข้างน้อย ส่งแรชฟอร์ดลงมาแทนดอนนี่ฟานเดอร์เบกแต่แรชฟอร์ดก็คือแรชฟอร์ดครับ เลี้ยงติด กระชากไปล็อกหลบก็ไม่พ้นครับ เหมือนเขาก็พอจะจับทางได้ พอแรชฟอร์ดก็ค่อนข้างเล่นสไตล์เดิม ดูไม่ค่อยมี Impact เลยในเกมนี้ รวมถึงเอริค เทน ฮากแก้เกมโดยเล่นหลัง 3 ด้วย โดยเอาแม็กโทมิเนลงมาแทนวิกตอร์ลินเดเลฟ เติมกลางก็แล้วก็เก็บบอลไม่ค่อยได้อีก สุดท้ายเทนฮากเอาแม็กควายและเฟสลงมาเพิ่ม แต่แม็กควายไม่ได้ลงมาเล่นกองหลังนะครับ เอามาเล่นกองหน้า ถ้าใครได้ดูคงได้เห็นการยืนตำแหน่งแหละ หลายๆคนคงคิดว่าเฮ้ย แผนอะไรเนี่ย เอาลงมายืนหน้าทำไม คือต้องเข้าใจเทนฮากก่อนครับ ว่าตัวเลือกในแนวรุกแทบไม่มีเลย กลางยังสู้ไม่ได้ เก็บบอลไม่ได้ จึงต้องตัดสินใจเลือกแผนเปิดยัดยัดเข้าไปเนี่ยแหละครับ แล้วใช้ความสูงของแฮร์รี่แม็กควายให้เป็นประโยชน์ครับ ซึ่งโอเค ฟังดูแล้วมันเป็นไปได้นะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงครับ คือการเปิดบอลนี่แหละ ที่ดูจะทำได้ไม่ค่อยดี มีจังหวะเปิดเข้าไปในกรอบอยู่บ้าง แต่เก็บไม่ได้บ้าง หรือจะโหม่งตั้งให้เพื่อน แต่ก็หลุดไปเองบ้าง และหลักๆเลยคือเรอัลโซเซดัดเขารู้ครับ ว่าเราจะใช้วิธีนี้ เขาบีบ press ตัวริมเส้นเราหมดครับ เปิดลำบาก เปิดติดอีก เรียกว่าเจ้าบ้านเขาก็มี passion น่ะ ว่าเขาก็ไม่อยากจบที่ 2 ของกลุ่มครับ และช็อตที่น่าหงุดหงิดที่สุดคือได้เตะมุมแต่ผู้เล่นแมนยูดันเล่นสั้นเนี่ยแหละครับ งงกันหมด เฮ้ย เอาตัวลงมารอโขกแล้วต้องเปิดเข้าไปกดดันหรือเปล่าวะ ดันเล่นสั้น ตั้งบอลรอเปิด เพื่ออะไรอ่ะ แทนที่จะเปิดเข้าไปลุ้น อย่างน้อยอาจจะได้เตะมุมต่อเนื่องอะไรแบบนี้ แต่ก็นั่นแหละ สุดท้ายก็คือจบเกมไปโดยเราชนะไปเพียง 1-0 เท่านั้นครับ ต้องชมเลยครับว่าวันนี้ Real Sociedad ถึงตัวเจ็บจะเยอะมากๆครับ แต่ก็เล่นได้ค่อนข้างดีเลย ถึงแม้ดูแล้วจะหงุดหงิดไปบ้างนะ เพราะเขาค่อนข้างล้มบ่อย แล้วก็เสียเวลาไปกับการเจ็บ การเปลี่ยนตัวไปเยอะบ้างนะฮะ แต่โดยรวมเขา ทำลายเกมของเราได้ดีจริงๆครับ มาพูดถึงการจับฉลากในรอบเพลย์ออฟกันดีกว่านะครับ โดยจะมีขึ้นในวันจันทร์ที่ 7 พฤศจิกายนนี้ โดยทีมที่ล่วงมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมีดังนี้นะครับ อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ไบเออร์ เลเวอร์คูเซน บาร์เซโลนา สปอร์ติ้งลิสบอน เรดบูลซาลบวร์ก ชาคตาโดเนต เซบียา และยูเวนตุสครับ แต่ละทีมไม่ง่ายเลยครับ และเราจะไม่มีรีซานโดมาติเนสยืนแนวหลังด้วย เพราะติดโทษแบนครับ เนื่องจากใบเหลืองครบ ก็ต้องรอดูนะครับว่าทีมเราจะเจอใคร จริงๆแล้วเราก็ต้องสู้ได้ทุกทีมครับ เพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเอง เพราะในการจะเป็นแชมป์ได้ เราต้องชนะทุกทีมให้ได้ครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ของานง่ายๆหน่อยแล้วกันนะครับ เพื่อนๆเนี่ยอยากเจอทีมไหนกันบ้าง ลองเสนอความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับ จริงๆมันก็มี story ได้หลาย way นะฮะ ถ้าจับเจออาแจ็กซ์ก็เจอทีมเก่าเทนฮากครับ ถ้าจับเจอบาร์เซโลนาอ้าวได้เจอแฟรงกี้เดยองฮะ หรือจะเจอสปอร์ติ้งลิสบอนไหมทีมเก่าโรนัลโดอะไรแบบนี้ เรียกว่ามันก็มี story หลาย way จริงๆแหละครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะว่าสุดท้ายแล้วเราจะเจอใครครับ โดยก็ต้องแข่งขันเพิ่มมาอีก 2 นัดนั่นเอง เรียกว่าสภาพความพร้อมของทีมต้องรักษาให้ดีๆครับ ไม่งั้น ลำบากแน่นอนนะฮะ เพราะโปรแกรมการแข่งขันเพิ่มขึ้นครับผม ทั้งหมดนี้ฮะคือข่าวของคลิปนี้นะครับ ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในเพจของเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับที่สำคัญที่สุดเลย ฝากกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยครับ รวมถึงไปไลค์เพจ Facebook ของเรากันด้วย มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ